สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับฟ้านะคะ และตอนนี้เราอยู่ที่โครงการสิรัญญาอินิวท่าวุ้งค่ะ และด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นบ้านแฝดพรีเมียมของเราค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยว่างเพียง 3 ยูนิตสุดท้ายแล้วนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 2.19 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ด้านในนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ทุกวันเลย แต่วันนี้นี่เลยตรงนี้เป็นอาคารพาณิชย์ด้านหน้าสุดของโครงการของเราเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวฟ้าจะพาไปชมบริเวณด้านในนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยว่างเพียง 2 ยูนิตเท่านั้น แล้วก็สังเกตได้ว่าพื้นที่ตรงนี้กว้างมากๆ สามารถจอดรถได้หลายคันแบบ 10-20 กว่าคันได้เลย ก็คือเหมาะสมกับการทำเลทำธุรกิจของทุกท่านได้เป็นอย่างดี แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะเห็นสังเกตได้ว่าจะมีรถผ่านตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นทำเลที่ดีมากๆ อยู่ใกล้สามแยกท่าวุ้งแล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่สี่เลนแบบนี้ อยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตท. ซึ่งเส้นนี้ค่ะทุกคนมันสามารถเป็นเชื่อมต่อจุดเนาะระหว่าง อำเภอเมืองลพบุรีกับจังหวัดสิงห์บุรีได้ด้วย แล้วก็สามารถทะลุไปจนถึงถนนหลักสายเอเชียได้เลยค่ะ ซึ่งทำเลดีมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปเจาะลึกชมตึกบริเวณด้านในกันค่ะ ตามมาเลย ด้านหน้าตึกนะคะของเราจะกว้าง 4 เมตรนะคะ แล้วก็ลึกไปตลอดแนวลงไป 12 เมตรค่ะ ตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่ว่างอยู่นะคะ ซึ่งด้านในเนี่ยจะเป็นห้องโถงกว้างๆเลยตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถกั้นห้องหรือว่าจะทำให้เหมาะสมกับธุรกิจของทุกท่านได้เป็นอย่างดีเลย แล้วแต่การดีไซน์ของแต่ละท่านนะคะ ตรงนี้ก็จะลึกไปจนถึงด้านหลังเนี่ย 12 เมตร แล้วก็ยังไม่รวมซักล้างนะคะ มีทั้งหมด3ชั้นเนาะ แล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยจะมีห้องน้ำภายในแต่ละชั้นด้วย อันนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นแรกนะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องน้ำด้วยกัน มีสุขภัณฑ์ให้ครบครันเลยตรงนี้ แล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะ โซนซักล้างนิดนึง โซนซักล้างของเราก็กว้างมาก ใช่ตรงนี้นะคะ ก็จะต่อเติมออกเป็นห้องครัวเล็กๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะปล่อยโล่งแบบนี้เลยก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าเลย เดี๋ยวจะพาไปดูด้านบนกันค่ะ มาเลย ส่วน แต่ละคูหานะคะ ถ้าสังเกตได้ว่ามันอาจจะมี บางคูหาที่จะมีระเบียงอยู่บริเวณชั้น2เนาะ แต่คูหานี้จะมีระเบียงอยู่ชั้น3 ขึ้นมาก็จะเป็นห้องโล่งๆแบบนี้เลย สามารถทำจริงๆชั้นนี้ทำเป็นห้องเก็บของ ถ้าลูกค้าทำธุรกิจเนาะ ทำธุรกิจค้าขายหรือว่าอะไรเงี้ย ชั้นนี้จะทำเป็น สต็อกของก็ได้ หรือว่าชั้นบนเนี่ยก็ทำเป็นห้องนอนได้ด้วยตรงนี้นะคะ ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นทำเป็นกระจกให้นะคะ เห็นวิวด้านล่าง เนี่ยตรงนี้ยิ่งชัดเจนเลยว่าถนนเรากว้างจริงๆ หน้ากว้างมากนะคะ สามารถจอดรถได้หลายคันเลย ตรง นะคะ แล้วก็ด้านบนชั้น3ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำภายในชั้นด้วยตรงนี้ นี่ มีสุขภัณฑ์ให้แล้วก็มี ฝักบัวให้ตรงนี้นะคะไฟยังไม่ติดเนาะ <laughs> จะได้เห็นชัดเจน โอเค อันนี้ก็จะเป็นมองเห็นเป็นทางหมู่บ้านด้านหลังของเรานะคะ สังเกตได้ว่าเราด้านหลังของเราเนี่ยสงบมากๆมีแค่ไม่กี่ยูนิตเท่านั้น ใช่ private สุดๆนะคะอันนี้ ด้านหลังกว้างมากเป็นลานซักล้างต่อเติมห้องข้างล่างไม่มีห้องใช่ไหมคะลูกค้าสามารถต่อเติมเป็นห้องนอนได้อย่างเมื่อกี้เป็นห้องเป็นคูหาของลูกค้าเนาะอันนี้เขาก็ต่อเติมเป็นห้องครัวอยู่ด้านหลัง ใช่ มาค่ะชั้นสุดท้ายจะเป็นชั้นที่3ซึ่งชั้นที่3ของคูหาเนี้ยจะมีระเบียงให้ด้วยค่ะ นี่ ชั้นนี้สามารถทำเป็นห้องนอนก็ได้เนาะทำเป็นห้องนอนบริเวณชั้น3กั้นห้องได้เอาสัก2ห้องห้องหนึ่งก็ได้ค่ะแล้วแต่ลูกค้า นี่ก็จะเป็นระเบียงนะคะออกทางนี้ นี่ระเบียง
ยืนเช็คเขาติดป้ายไว้
ไอ้นะคะ
ยืนเช็คเขาติดป้ายไว้
ใช่อันนี้ก็มี <laughs> ติดป้ายไว้นะคะจริงๆจริงๆมันเป็นแบบระเบียงโปร่งโล่งเนาะ นี่ก็ติดถนนใหญ่4เลนเลยค่ะก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลท่าวุ้งด้วยนะคะห่างเพียง500 เมตรเท่านั้น
จากเมืองลพบุรี
ฝั่งนู้นก็จะเป็นมุ่งหน้าไปสิงห์บุรีเนาะแล้วก็ไปทะลุสายเอเชียได้เลยและในอนาคตค่ะทุกคนเส้นนี้จะมีรถไฟความเร็วสูงเกิดขึ้นนะคะซึ่งต้องเจริญในอนาคตแน่ๆแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยเป็นเมืองเศรษฐกิจใหม่ล่าสุดของท่าวุ้งซึ่งแล้วก็เป็นโครงการบ้านจัดสรรมาตรฐานแห่งเดียวในท่าวุ้งเลยค่ะยังไงก็
แล้วมันก็ไม่ได้ห่างจากตัวเมือง
แล้วก็คือจริงๆตรงนี้มันไม่ได้ห่างจากตัวเมืองมากเลยห่างจากตัวเมืองลพบุรีเพียงขับรถเพียง9 นาทีเท่านั้นแล้วก็
ไฟแดงก็ไม่มีรถก็ไม่ติด
ใช่แล้วก็คือเส้นนี้คือรถไม่ติดสังเกตได้ว่ารถเยอะก็จริงเนาะแต่คือแบบมันไหลลื่นแบบไม่ติดเลยเดินทางสะดวกมากๆใช่แล้วก็คือตรงนี้มันเขาเรียกนะคนสิงห์บุรีซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะสิงห์บุรีลพบุรีเขาก็จะผ่านจุดนี้นี่แหละซึ่งตรงนี้มันเป็นทำเลเศรษฐกิจที่ดีแน่นอน ตรงนี้นะคะถนนกว้างมากๆเลย โอเคก็สำหรับวันนี้ถ้าท่านไหนอยากเข้ามาชมก็เข้ามาชมได้เลยเราจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายน่ะให้คำปรึกษาอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจจะชมบ้านแฝดพรีเมียมด้านหลังก็สามารถเข้าชมได้เลยซึ่งตอนนี้เรามีบ้านที่พร้อมอยู่แล้วก็ตกแต่ง built-in เนี่ยอยู่2ยูนิตก็เข้ามาชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็ขอฝากอาคารพาณิชย์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะยังไงก็เข้ามาดูได้เลยเหมาะสมกับธุรกิจของคุณทุกคนมากแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ลิ้นรัว